จะทำการ test อ่า อ่าค่าอ๊อกซิเจนในน้ำที่ละลายอยู่ในน้ำนะอ่าก็คือจะก่อนอื่นก็คือเราใส่น้ำลงไปก่อน สิบห้าซีซี หรือเรียกว่าสิบห้าซีซี สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนกัน หน่วยเดียว โอเค อ่ามันก็จะถึงขีดมันอยู่ที่ สิบห้าซีซี หรือ สิบห้ามิลลิลิตร อ่าหลังจากนั้นเราจะใส่ตัว อ่า น้ำยา test อันที่หนึ่ง หยดลงไปห้าหยด หนึ่ง สองสามสี่ ห้า โอเค อ่าใส่น้ำยาตัวที่สอง ลงไปห้าหยดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนสีโอเค อ่าหลังจากนั้นเราจะปิด เขย่านิดนึง โอเค น้ำมันจะเริ่มอ่า จับตัวเป็นขุ่นเป็นตะกอนสังเกตดีๆมันจะมีตะกอนขุ่นๆอยู่ แล้วน้ำมันจะเปลี่ยนสีทิ้งไว้สามสิบวินาที โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสามสิบวินาที ก็หลังจากนั้นพอครบสามวินาทีเนี่ยเราจะหยด สารเคมีตัวที่สามลงไป อีกห้าหยดเหมือนกัน พอครบห้าหยดแล้วตอนนี้ก็คือปิดขวดเขย่าแล้วก็ สีมันจะเปลี่ยนอีกตอนนี้เราก็จะเอามา เทส เอามาเช็คกับค่ากับตรง เพลทสีอันนี้เขาเรียกเพลทสี ว่าดูค่ามันมีเท่าไหร่อย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าสีนี้ก็คือบอกว่ามีออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำสอง มิลลิกรัมต่อลิตรอ่า ก็จะเป็นสีนี้ยิ่งสีเยอะๆก็แสดงว่ามีออกซิเจนอยู่ในน้ำมากถ้ามีน้อยก็ แสดงว่าออกซิเจนในน้ำมันละลายอยู่ในน้อยอยู่น้อยโอเคสามสิบวิละ อ่าสารเคมีตัวที่สาม หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ห้าหยด โอเค อ่ะ สีเปลี่ยนละ โอเค อ่าโดยหลักการแล้วมีแค่นี้ก็คือพอเปลี่ยนสีคราวนี้เนี่ยเราก็คือเอามาเทียบกับสีละ
ต้องทิ้งไว้ไหม
อ่า ไม่รู้จะมองเห็นไหม อ่าเหมือนเดิมหลักการก็คือเราต้องเอาสีมาอยู่ตรงแถบขาวนะอ่าเพื่อที่จะเทียบค่ากับสี โอเคสีไหนสีบนไหมอ่าดูเข้มกว่าไหมอ่าน่าจะเข้มกว่า สีนี้ก็ใกล้เคียงนะ สีนี้ก็ใกล้เคียง ก็สองสีนี้ก็คือใกล้เคียงอยู่ระหว่างห้ามิลลิกรัมถึงแปดมิลลิกรัม อ่า โอเคอ่ะจบการ test แค่นี้